ใครจะตายก่อนดีอะ แมงมุมไหลกลัว ฉันเห็นมันคง
คราวนี้ท่านรองจะผลักพิมพ์ไปทางไหนอีกคะ พิมพ์จะได้เตรียมตัวถูก ทางนี้หรือว่าทางนั้นคะ
เออคือคือผม
ปากพิมพ์เหม็นเหรอคะ หรือว่าท่านรองกลัวอะไร
ไม่ใช่
พิมพ์ก็เคยคิดนะคะ ว่าทำไมท่านรองถึงทำแบบนี้ แต่พิมพ์ก็คิดไม่ออกเลยค่ะ ท่านรองมีอะไรไม่สบายใจบอกพิมพ์ได้นะคะ
คือเวลาที่ผมหลับตาผม ผมชอบเห็นผีอะ
ผี
นั่นไงผีผี
ท่านรองอ่ะ
ผมล้อเล่น ผมกลัวอะไรบางอย่างอยู่นะ แต่ผมจะพยายามเอาชนะความกลัวนี้เพื่อคุณ
ไอที ไว้ อ๋อ คือ จะเอาไวน์มาให้กินกับสเต็กแต่ว่า ไวน์กับของแซ่บๆแบบนี้ คงไม่เหมาะเท่าไหร่มั้งครับ ไม่เป็นไรครับเอาอย่างนี้ไม่ต้องคิดมากครับคิดซะว่าผมไม่เคยมาที่นี่แล้วกันนะครับ
เออ
นะ
เดี๋ยวพิมพ์จะกลับแล้วค่ะ นี่ก็ดึกแล้ว งั้นพิมพ์กลับก่อนนะคะ
พี่พี่พี่
อุ้ยคุณพรีมครับเออกระเป๋า อ่า อุ้ย อ๋อ ที กูขอโทษครับเพื่อน
ไอ้พัด
ฮะ
มานี่ดิ
ฮะ
มึงตาย
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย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  ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ ไว้
เฮ้ยไอ้พัดไอ้พัด กลับมาดิไอ้พัด